สวัสดีครับผมวันนี้เราก็ อยู่กับพวกเราเช่นเคยนะครับ กับเกษตรรอยยิ้ม วันนี้ก็จะมาให้ ดูแพะช่วงเย็นนะครับ วันนี้เราก็จะมาให้อาหารกันนะครับ เราต้องขุน ขุนให้อ้วนนะครับ วันนี้เราก็ได้ อาหารวัวขุนนะครับ โคขุนนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรา ไปดูขั้นตอนการให้อาหารเลยนะครับว่า เป็นอย่างไรบ้าง นี่นะครับ ให้อาหาร เราไม่ได้ให้เยอะนะครับเพราะว่า เราตัดกระถินตัดหญ้าให้กินเยอะแล้วนะครับก็ช่วงเย็นก็เสริมอาหารนิดนึง วันนี้ก็พ่อนะครับเป็นคนให้อาหารนะครับ ใส่เสื้อแมนยู สีแดงแป๊ด ครับดูกันไปเรื่อยๆเลยนะครับ วันนี้เรา ก็ได้ ทำรางใส่อาหารเพิ่มนะครับ พ่อก็ได้ลงมือทำเองเลยนะครับวันนี้ นี่ครับผม วันนี้ก็อิ่มๆหน่อยนะครับแพะของเรา วันนี้เราไม่มีอะไรมากนะครับ พาท่านผู้ชมได้มาชม บรรยากาศยามเย็นของคอกของเรา ลักษณะ คอกของเราหรือโรงเรือนของเรามัน เราก็ได้ทำแบบประหยัดงบประมาณนั่นเองนะครับ เราก็ส่วนมากก็จะให้นอน อยู่ข้างล่างเลยไม่ได้ไล่ขึ้นข้างบน เดี๋ยวอีกสักหน่อยได้ได้ได้ข่าวมาว่าพ่อจะรื้อ รื้อโรงนอน ข้างบนนะครับ จะให้มาอยู่ข้างล่างแทน จะยกพื้น ขึ้นสูงในระดับหนึ่งนะครับให้แพะเขานอน เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราคอยมาติดตามกันเลยนะครับว่า ต่อไปเราจะทำ ที่นอนแพะยังไงนะครับ <laughs> เขาเขาเรียกว่าที่นอนนะครับ หรือคอกนั่นเอง เราใช้คำพูดที่ผิดด้วยนะครับ นี่นะครับ ก็เริ่มพากันอิ่มแล้วนะครับ สายพันธุ์แพะของเราก็เป็นสายพันธุ์ เลือดสูงนะครับแพะเลือดสูง หรือแพะลูกผสมนั่นเองนะครับ เป็นสายพันธุ์แพะเนื้อ ก่อนอื่นผมก็ต้องขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่า ผมเนี่ย เพิ่งเป็นมือใหม่ เลี้ยงแพะนะครับเลี้ยงมาก็จะจะได้ปีสองปีแล้วนะครับ แล้วก็มีคนถามมาเยอะว่า เลี้ยงแพะเนี่ยจะเอาไปขายที่ไหน จะเอาไปขายอะไรยังไงอะไรประมาณนี้ ผมก็บอกเลยว่า ผมบอกยังไม่ถูกนะครับ แต่ผม ก็พอขายได้เรื่อยๆนะครับ ก็มีพ่อค้ามามาถึงบ้านบ่อยอยู่ครับ ก็ยังผลิตแพะ ยังขายไม่ได้นะครับ นี่นะครับคอกขุนนะครับแพะ
นายบอก
วัยสองเดือนของเรา
ยังลูกมันกินแล้ว
เราขุนอาหารให้โตเร็วๆนะครับ ชมกันต่อเลยนะครับผม
ทำอะไรบ่เนี่ย ที่ใส่หาน
นี่นะครับ พ่อกำลังทำรางอาหารนะครับ ทำก็เกือบเสร็จไปแล้วนะครับนิดหนึ่ง เรา คอกอีกฝั่งหนึ่งนะครับเราก็จะทำเป็นคอกขุนนะครับ เอาไว้ขุนลูกแพะ รุ่นต่อๆไปนะครับ พ่อก็ลงมือทำเองเลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ เราก็ไม่มีอะไรมากนะครับ พวกเราชาวเกษตรรอยยิ้มก็ขอตัวลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับ รอติดตามชมคลิป ต่อไปนะครับ ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้พวกเราด้วยนะครับ หรือท่านเกษตรกรท่านใดที่มีข้อมูลดีๆที่อยากจะแนะนำพวกเรานะครับ หรือสงสัยอะไรนะครับ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปปรับปรุงและพัฒนาเพื่อเอาไปแก้ไขนะครับ อาจจะมีข้อผิดพลาด ประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ